สวัสดีครับ พี่น้องปองไปมา บอกกับบ่หากิน Channal อ่ามากินแฟนเพจ Facebook ถนอมพระพินิจวันนี้พาพี่น้องมายามตุ่มคือเก่าครับ เบิ้ง วันนี้น้ำขึ้นจะเป็นแนวใด ฮะ เออมันหมานมันหมาน อ่า หลังแรกหลังแรกตึกตักตึกตัก ฮะ อู้ อ่าอ่าคือเก่า <laughs> เด็ดดงเด้งเด้งคือเก่า เออใครได้จะใส่ใน เด็กการเด็กการ น้ำขึ้นน้ำขึ้นพอดี มาแล้ว คลิปที่แล้วว่าน้ำสิขึ้นมือนี้ขึ้นอีหลี นะ เนาะ นะ ห้ามกับมืดพอดี โอ้ปลาซอยก็มีเหมือนมีปลาซอย อ่า เอ้ย อ่าอีกแล้ว เป็นดงเด้งดงเด้งคือเก่า ในการในการ ว่าสิได้ยาแล้วโมเมนตัวนี้ <laughs> นั่งสิได้ ใส่ต่อไป เฮ็ด ให้ได้ได้รุ่นต่อไปอยู่ น้ำบกว่าหันว่าสิพักแล้ว ฮะ ได้สู้ต่ออีกพี่น้อง โอ้ยังตัวหนึง เทบ่หมดเทบ่หมด อ่า ไม้เด็ดไม้เด็ดพี่น้อง ไม้เด็ดคือเก่า อุ้ย อุ้ย ไม้เด็ดคือเก่าพี่น้อง ฮะ เฮ้ย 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 เห็นน้องเด้งเด้งอยู่ เด็ดเด็ดคือเก่าอีก ไม้นี่ไม้ประจำครับไม้ประจำ หนีบ่ได้มองนี้ มองนี้หนีบ่ได้ ไม้เด็ดนี่ใส่ให้ใหญ่คือเก่า ไม้เด็ดไม้เด็ด อีกหลังหนึ่งใส่ไว้ใกล้ๆกันพี่น้องมึงที่เป็นยังไง ใส่ไว้ใกล้กันนี่นะตัวนี้ต้องใส่คูไม้เด็ด อ่า ไม้เด็ดไม้เด็ดมาดูครับ มาเบิ่ง น้ำไหลแดงหน่อยพี่น้องมานี่ไหลพอเอื่อยพอดีพอดี พอดีเลย มันขึ้นนี้มันอื่น อื่นพี่ โอ้ไปเก่ง พี่น้องไปเก่งไง โอ้ย เอ้ย ไม้เด็ดคือเก่าพี่น้องคนน่ะนี่ไปเก่ง ใหญ่ใหญ่เต้นเรียงเรียงเลย เอ้ยเอ้า ในการในการ แนวนี้ในการ ไปสู้ต่อไป ที่แรก บ่เข่าเหมือนว่าสิเศร้าแล้วพี่น้องให้สู้ต่ออีกแล้ว เออ เก่งใส่ไง เก่งปลาปาก ไปเก่งปลาปาก ใส่ใหญ่ๆ อ่า เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มานี่แห้งจังพี่น้องมานี่ มานี่แห้งเด็ดมานี่ โอ้ไป ไปกำอีกำก็มีปลานิ่นก็มีพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ครับ เอ้ยได้การได้การ ได้การได้การ เดี๋ยว เอาของก่อนเอาของก่อน โอเคพี่น้องมา ลง มาตามคู่กันอีกหลังหนึ่งเดี๋ยว ดียามพี่น้องมึงอีก เก็บตุ่มก่อน เออโอ้ยตุ่มพัก อันแนวนี้ม่วนพี่น้อง ฟังเสียงดินฟังเสียงดิน อืม อือ เฮ้ย เหตุการณ์อีกแล้ว หลังนี่ เต็มคือเก่าครับ เฮ้ย มันหมานคือเก่าอีกแล้ว เหตุการณ์เหตุการณ์ ฝนตกมาเช้านี่น้ำขึ้นครับ อู้ ปลาพันแล่นบัดนี้เฮ้ย อ่ะพูด พี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่ใส่ไง ผู้ใดสั่งมื้อนี้นี่ได้การเลยนะ ได้กินปลาแซ่บโลดมื้อนี้ ปลาหน่อย เป็นปลาหน่อยเด้อครับมื้อนี้ เขาอยู่ หลังนี่เป็นไซส์เล็ก ตุ่มน้อยก็ได้ใส่น้อยครับพี่น้องตุ่มใหญ่ก็ได้ใส่ใหญ่ อุ้ย ฟังเสียงพี่น้อง ตัวนี้ก้นรูอีกแล้ว ด้านด้านตุ่มรู ยังเขาคือเก่า เขาอยู่พี่น้อง ลงเด้งลงเด้ง ด้านตุ่มรูที่ได้ไปซ่อมอีกแล้ว ใส่ตลอดปีครับ ล้านพัง ซ่อมตะล้านกับง่าอย่างเดียว ตัวตุ่มผ้าเขียวนี่ยังใส่ได้อยู่ แต่ว่าล้านกับง่าอยากพัง เพราะผมเลยว่าใส่ตุ่มใหม่ผมใส่แต่ตุ่มแนวนี้ เพราะว่าอายุการใส่งานมันอยู่ได้หลายปีครับ เฮาซ่อมตะง่ากับล้าน ง่าพังก็ซ่อมง่า ล้านพังก็เฮ็ดล้านใช่ไหม ตุ่มล้าน มันสิเปื่อยจังซี่ครับนี่ เปื่อยนี่นี่ นี่ มันสิเปื่อยแนวนี้แต่ว่า ตัวผ้ามันยังยังยังดีอยู่ผมใส่มา สองปีแล้วตัวนี้ ใส่บ่มันใส่เดี๋ยวนี้ใส่ตลอดปีครับใส่ยังใส่ยังปี ร้านนี้ร้านนี้เปลี่ยนสองเทื่อแล้ว นะ ซ่อมไปนำ ใส่ไปนำ เฮ้ย ฟังเสียงพี่น้องเพิ่นซ้อมเพียก็ซ้อม ข้างหลังบ่ได้หันพี่น้องเว้ย เอาดันไปดันไป เฮ้ย ซ้อมเหือครับ ซ้อมสุกมือใกล้จะฮอดมือแข้งละ ฟังเสียงพี่น้องเฮ้ย ซ้อมเหือ บรรยากาศแบบนี้ คือพ่อนี่ออกพรรษา อันนี้ก็มันหมานี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ เด้งคือเก่าอีกครับหมานี่คือเก่า แล้วนี่เป็นปลาปากซะหลายกว่า ปลาปากปลาปาก ปลาปาก อ่ะ บรรยากาศเนี่ยมาแรง ซ้อมเหือไปนำ ยามตุ่มไปพร้อม เออ พี่น้องมันหมานมือนี้มันหมาน ฟังเสียงดินพี่น้อง ฟังเสียงดินฟังเสียงดิน เฮ้ย เฮ้ โอ้ กระปากกระปากแค่นี้ เฮ้ย กระปากเลย อย่างนี้คือเก่าอยู่ครับ ฟังเสียงดินพี่น้อง ได้การอยู่ได้การอยู่ มื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่ น้ำขึ้น หลังจากหมู่บ้านเนี่ยผม มายาม น้ำกำลังขึ้นมื้อนี้ว่าขึ้นแท้วะ เป็นสิปลาตื่นน้ำ ขึ้นนี่หลี ครับมื้อนี้ สามโล น่าจะถึงสามโล นะครับสามโลกว่าๆครับ ฝากพี่น้องติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่รับชม คลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อช่องมหาบริกิน Channal สำหรับมื้อนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ